เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันวันนี้ 30 มีนาคม 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวจากธ.ก.ส.ธ.ก.ส.ขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากสูงสุด 0.60% นะคะ เริ่ม 1 เมษายน 2566 ธ.ก.ส.ประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยยกแผงนะคะ ชี้เงินฝากขึ้นสูงสุด 0.60% ต่อปี ส่วนเงินกู้ทุกประเภท ปรับขึ้น 0.25% ต่อปี เริ่ม 1 เมษายน 2566 ตามมติกนง.ที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นโยบายเป็น 1.75 ต่อปี และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตามที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะคะ มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปี จากอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ร้อยละ 1.50 ต่อปี มาอยู่ที่ร้อยละ 1.75 ต่อปี โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2566 นะคะ ตามแนวโน้มเศรษฐกิจไทยที่ขยายตัวต่อเนื่องจากภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนเป็นสำคัญ ซึ่งล่าสุดนะคะ นายฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ได้อัปเดตว่าธ.ก.ส.ได้มีมติปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ เพื่อให้สอดคล้องกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากร้อยละ 0.05 ถึง 0.60 ต่อปี เพื่อส่งเสริมการออมและเพิ่มผลตอบแทนให้ผู้ฝากได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันนะคะ ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภทร้อยละ 0.25 ต่อปี โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไป ซึ่งก็ประกอบด้วยอัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายคนชั้นดี MRR จากร้อยละ 6.625 ปรับขึ้นเป็นร้อยละ 6.875 อัตราดอกเบี้ยลูกค้าสถาบันและนิติบุคคลชั้นดี หรือ MLR จากร้อยละ 5.125 ปรับขึ้นเป็นร้อยละ 5.375 นะคะ และอัตราดอกเบี้ยประเภทเงินเบิกเกินบัญชีหรือ MOR จากร้อยละ 6.50 ปรับขึ้นเป็นร้อยละ 6.750 นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาและลดภาระของเกษตรกรที่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด -19 และผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ธ.ก.ส.ยังมีสินเชื่อในโครงการพิเศษต่างๆ ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าดอกเบี้ยปกตินะคะ อาทิเช่น สินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทย อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.01 สินเชื่อ SME เสริมแกร่ง สินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีมาตรการในการดูแลและช่วยเหลือลูกค้า ที่มีปัญหาหนี้สินแบบครบวงจร ซึ่งก็ประกอบด้วยมาตรการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ มาตรการฟื้นฟูอาชีพ มาตรการจ่ายดอกตัดต้นนะคะ มาตรการจ่ายต้นปรับงวดเพื่อลดความกังวลใจในเรื่องหนี้ ทั้งนี้ธ.ก.ส.มีการให้คำปรึกษาด้านการจัดการหนี้ทั้งในและนอกระบบ การสนับสนุนให้ลูกค้าบริหารจัดการหนี้ผ่านแนวทาง มีน้อยจ่ายน้อย มีมากจ่ายมาก พร้อมสร้างแรงจูงใจ โดยคืนหรือลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้ที่ชำระหนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อให้เกษตรกรลูกค้ามีกำลังใจในการแก้ไขปัญหาหนี้ของตนเองนะคะ ธ.ก.ส.อัปเดต ประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยยกแผงนะคะ ชี้เงินฝากขึ้นสูงสุดอยู่ที่ 0.60% ต่อปี เงินกู้ทุกประเภทปรับขึ้น 0.25% ต่อปีนะคะ เริ่ม 1 เมษายน 2566 ตามมติกนง.ที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็น 1.75% ต่อปีนะคะ